ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกนะครับ ถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่ สองเก้าสี่เก้า นะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แพ็ค เอส เอ็ม ห้าเก้าเก้า ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ เอ็กซ์ แอล สองสามห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ ดู วี ไอ พี ครับ ปกติมัน สองร้อยห้าสิบ วี ไอ พี อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ สองร้อยสามสิบ โคตรโหดอะครับ นะ ถูกมากเลยนะครับ นะ ถ้าไอถ้าใครสนใจก็นี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับ นี่เลย ทักไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ จะได้ทักไปถูกนะครับ เพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง Mie มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ทั้ง สี่สิบ ท่านแล้วนะครับ เดินทางมาถึง สี่สิบ ท่านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ นี่นะครับ รายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ หารายชื่อตามนี้เลยนะครับ คนอาจจะออนน้อยนะครับ เพราะว่ามันดึกนะครับ มาดึกมากนะครับ ประมาณตีสามตีสี่นะ ก็ยังออนนะครับ นี่นะครับ รายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ อ่านให้ครบ ครบทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ทักไลน์มานะครับนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ อ่า ทั้ง สี่สิบ ท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นกำลังแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ครับ เจอกัน จุ๊บจุ๊บ เป็นไงไงเป็นไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเย็ดเคอันนี้คือคลาสสามนะครับ ตีสอง เอ็ม หก โอ้โหบอสนี่ละลายเป็นน้ำไปเลยนะครับ <laughs> ของนี่ผมบอกเลยมันไม่เหมือนไนคีนะไนคีนี่ของต้องหนักนะแต่อันเนี้ยของไม่ต้องทำเยอะครับ ของแบบของโคตรถูกอะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ถูกลืมนะครับเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับนะของนี่โคตรน้อยเลยนะครับ อันดับแรกก็เป็นในประดับนะครับดูครับบวกสิบ สามสิบ เอ็ม เย็ดเค โอ้โห อันนี้คือบวกสิบม่วงนะครับ สามสิบ เอ็ม เนี่ย เสื้อ เสื้อ หนึ่ง เอ็ม เสื้อคลุม สิบแปด เอ็ม <laughs> โอ้โหผมตกใจมากเลยนะทำไมมันของมาถูกอย่างนี้ รองเท้า รองเท้า สี่ เอ็ม ประดับ ประดับ หกสิบ เอ็ม นะครับแต่ตัวเนี้ยประดับตัวเนี้ยอาจจะแพงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีงบนะครับมันจะมีประดับอันหนึ่งอยู่นะครับที่ใส่ได้นะ เป็นมีแต่ของแบบโคตรถูกอะครับ มันเป็นอาชีพที่ถูกลืมนะ พอผมได้มาจับเล่นแล้วรู้สึกมันมากนะครับยิงจี๊ดเลยนะครับสุดจัดนะครับ ไปไหนละ ถ้าเป็นมินิอ่ะมันจะตีมันกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปตีมินิก่อนนะ เหลือไหมเนี่ย โอ้โหไม่น่าเหลือนะครับเหลือตัวหนึ่งนะ ขอไปตีมินิแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมจะไปตีไอ ตัวน้ำแข็งนะ ผมบอกเลยว่าคลาสสองนี่ยืนตีสบายเลยนะครับเอ้ยคลาสสามนะขออภัยด้วยนะครับ สุดจัดนะครับผมบอกไว้เลย ผมที่จริงผมขนาดสไนผมมันยังตีไม่ได้นะครับตัวเนี้ยวาตารุก็มาไม่ได้นะครับ มันตีแรงนะครับไอตัวมาไอ น้ำแข็งตัวเนี้ยอยู่ไหนเนี่ย เอ้ามันมีแค่นี้มันตายแล้วเหรอเนี่ย เจอแล้วครับอยู่นี่เอง ฆ่าแบบสบายอะครับ อันดับแรกเราต้องตั้งห้องก่อนนะ แล้วก็วางพื้นฮิวนะครับ อ่า แค่นี้ครับจบยิงเลยนะครับ ดูครับรัวมาก เพื่อนดู มันอาจจะยิงเบานะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นธาตุน้ำนะ มันแพ้ทางนะครับแพ้ทางธาตุน้ำนะครับอาจจะยิงเบานะครับอาจจะยิงแค่ หนึ่ง เอ็ม กว่านะครับ เพราะว่าเราตีเป็นธาตุลมนะครับอาจจะแพ้ทาง ดูครับเลือดผมไม่กระดิกเลยนะเลือดผมแสนเดียวเองนะครับ แล้วก็วางใหม่นะครับถ้ามันหมดอ่ะอ่า มันจะเด้งทีละ สองสามพันนะครับแล้วแต่เรานะถ้าแต่ถ้ามีรูนอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งพันนะ สุดจัดครับอันเนี้ยตัวนี้ตีสบายเลยนะครับดูครับดูตีรัวมากครับตืดๆเลยครับ มันมากครับเพื่อนๆ ดูครับโอ้โหตายแล้วครับ แป๊บเดียวครับ ตัวนี้ก็โซโล่ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็โซโล่ได้นะครับขยะแพงมากนะครับเห็นไหม ค่าได้หมดครับ โอ้โห ถ้าไนคีอ่ะมันจะไปแรงตอนคลาสคลาสสี่นู่นนะครับ แต่ถ้าไปไม่ถึงก็ไม่แรงนะครับไนคีเล่นยากเหมือนกันนะครับผมก็เลยตัดใจนะครับมา มาเสกลองดูนะครับไม่คิดว่า damage มันจะ เวอร์ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆของแบบ <laughs> ของอบต damage ระดับจังหวัดนะครับ <laughs> ของที่อบตนะครับ damage ระดับจังหวัดนะผมบอกไว้เลยนะครับ สี่ชิ้นบนนี้ผมบอกไว้เลยว่าใช้งบกี่ เอ็ม เนี่ย สี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวก ประมาณหก หกสิบ เอ็ม ครับจบเลยสี่ชิ้นบน หกสิบ เอ็ม แต่เสื้อกล้ามอะ หาออฟให้มันได้ M ดา M damage แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผลนะครับ นะ เต็มตลาดเลยครับเพื่อนๆไปเปิดดูเลยนะครับเพราะว่ามันมีแค่อาชีพเสกที่ใช้นะครับ <laughs> มันไม่มีอาชีพอื่นใช้นะครับมันก็เลยเต็มตลาดเลยนะครับ ไปหามาใส่นะครับ รองเท้าก็เหมือนกันนะครับผมหาได้แค่สองนะ ใจอยากได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประดับเออต่อประดับนะครับ <coughs> ประดับตัวนี้มันอาจจะแพงหน่อยนะครับเพื่อนๆมันจะมีอีกอันนึงนะครับที่มันถูกนะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแรงเหมือนกันนะ มันเป็นประดับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ พยายามบวกสิบนะครับบวกสิบอยู่ประมาณ ห้าสิบ เอ็ม ไม่แพงครับตัวเนี้ย บวกสิบอยู่ ห้าสิบ เอ็ม นะครับบวกสิบเราจะได้ M เอ ที เค แปดนะครับมันถึงจะสูสีไม่ห่างกันมากนะครับหาให้ได้บวกสิบนะครับ <coughs> หลายคนอาจจะคิดว่าสมุดบวกสิบสองแพงนะครับไม่ เจ็ดสิบ เอ็ม เพื่อนๆมีงบร้อยกว่า เอ็ม นี้เล่นได้เลยครับ เล่นได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเคเค ดุจัดนะครับ การ์ดที่ผมใส่นะผมใส่เป็นการ์ดตีตีบอสนะครับการ์ดกิจกรรมอะครับเสื้อก็เหมือนกันนะ อ่า เสื้อคลุมถ้าใครไม่มีการ์ดดาวนะครับ การ์ดฮาร์ปี้ดาวอ่ะก็ใส่เป็นการ์ดกิจกรรมได้นะครับ damage ห่างกันไม่เยอะครับ ไอฮาร์ปี้ห่างประมาณ สองแสน แค่นั้นครับ ห่างไม่เยอะนะครับใส่ตัวนั้นแทนก็ได้นะครับ รองเท้ายังหาใส่ไม่ได้นะครับผมก็ใส่เป็นเลือดแล้วกัน ส่วนประดับผมใส่เป็น การ์ดไอ้ต้นไม้นะครับเพิ่ม damage มาเยอะมากนะครับลองใส่ดูนะครับเพื่อนๆนะ ลองใส่อีกข้างก็ใส่เป็นหมีนะครับถ้าใครไม่มีก็ ใส่ ใส่เฮ้ยถ้าใครไม่มีก็ก็ใส่เป็นใน การ์ดอันอื่นแทนได้นะครับแต่ แนะนำให้เป็นหมีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าการ์ด เอ้ยการ์ดเผ่ามันได้ได้ครับเพื่อนๆใส่การ์ดเผ่าก็ได้นะครับ มันจะเฮ้ย ได้ไหมครับ อ๋อมันไม่ได้นี่หว่า มันใส่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับตีธาตุไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้ ใส่แต่เผ่าได้นะครับเนี่ยใส่เป็นเผ่าอย่างนี้ได้นะครับแต่ตีธาตุไม่ได้นะครับ กับขนาดก็ไม่ได้นะครับสายเวทนะใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยตีขนาดกับ กับธาตุเนี่ยไม่ได้นะครับ นะอย่าหาทำนะครับใส่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ใส่เป็นเผ่าแทนแล้วกันเนี่ยใส่การ์ดเผ่าแทนแล้วกันนะครับเพื่อนๆใส่อุลตร้าแมนก็ได้ได้ไหมผมไม่แน่ใจนะ มันเป็นเผ่าไหม ลองดูได้นะครับเพื่อนๆนะ สมุดผมใส่เป็นในการ์ดม้าดำนะครับที่จริงผมใส่การ์ดม้าดำสามใบนะยัดสมุดใบหนึ่งนะครับแต่มันมีการ์ดไอ การ์ดไอ้นี้มานะครับ ผมลองทดสอบแล้วนะครับเนี่ยการ์ดตัวนี้นะครับถูกมากนะครับมันจะมีโอกาส ปล่อย skill ถี่ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยยอมตัดสินใจขายการ์ดม้าดำนะครับ <laughs> ไปหนึ่งใบนะครับเพื่อมาใส่การ์ดตัวนี้นะครับเพื่อให้เราตีไวขึ้นนะครับเพื่อให้เพื่อให้เราตีแล้ว skill มันออกไวขึ้นนะครับเพื่อนๆประมาณนั้นนะครับ นะ ก็ใส่การ์ดม้าดำหนึ่งใบยัดสมุดหนึ่งใบนะครับแล้วก็ได้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตี เอ็ม วี พี และมินินะครับ ส่วนการ์ดใบนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หลายคนอาจจะ ไม่รู้นะครับ นี่นะครับเข้ามาตรงการ์ดเลยนะครับ ไปไหนเนาะ นี่นะครับใบนี้นะครับ อ่า M เดียวนะครับ นะ แต่ถ้าใครอยากแรงจัดๆก็ใส่เป็นการ์ดมาดำนะครับ ผมทดสอบแล้วนะครับ damage ห่างหนึ่งแสนนะครับ แสนเดียวแลกกับดามแสนเดียวอะแลกกับ damage ถี่ขึ้นผมก็ยอมนะ มันห่างไม่เยอะครับ มันห่างแค่แสนเดียวนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็นเป็นเป็นหัวนะครับ ถ้าใครไม่มีใส่ม้าขาวเลยนะครับ ที่จริงม้าขาวมันแรงกว่านะครับ แค่ผมอยากได้วิ่งไวขึ้นมาห้าแค่นั้นเองนะครับ นะ ก็ใส่เป็นการ์ดกิจกรรมนะครับ อันนี้คือหน้ากากนกฮูกนะครับ นะ หน้ากากเนี่ยมันจะมา combo กับนาฬิกาเรานะครับ อ่า combo ยังไงนี่นะครับ เห็นไหม มันจะ combo กับประดับนาฬิกาเราเนี่ยครับ เราจะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มมาอีกสาม แล้วก็เจาะเกาะเวทอีกสามนะครับ นะ แล้วก็ไอ้นี่อีกห้านะครับ เห็นไหมครับ มันจะ combo กันนะครับ นี่เรามันสาย combo อยู่แล้ว ไอ้อันนี้ ไอ้ถุงมือ ถุงมือกับอาวุธเราก็ combo กันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม combo กันนะครับ แล้วอาวุธมันก็มา combo กับนาฬิกาอีกนะครับ โอ้โห สาย combo ผมอะ <laughs> เห็นไหมครับ แล้วก็มา combo กับนาฬิกาอีกนะครับ เมื่อเกาะศัตรูเป็นศูนย์เราจะติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะ combo กันงงเลยนะครับ ผมนี่หาสาย combo นะครับ ปากนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ปากเนี่ยมันจะเป็นมันจะลดไล่สิบนะครับ ต้องใส่นะครับ นะ หลังนะครับ ผมก็ใส่เป็นหลังอันนี้แทนนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ใส่เป็นปีกแดงก็ได้นะครับ หรือใส่ใส่ตามที่เรามีก็ได้นะครับ หลังนะ ส่วนหางผมก็ใส่เป็นตีธาตุลม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นหางเรือตีบอสนะครับ หางเรือก็ได้นะครับ หางเรือตีบอสในร้านค้าครับ มีนะครับ เนี่ย ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ใส่หางนี้แทนได้นะครับ เนี่ยหางเรือนี้แทนได้นะครับ นะ แรงเหมือนกันครับเพื่อนๆ จบครับ ไป status แล้วกัน status ง่ายมากนะครับ อัด เอ จี ไอ เต็ม วิทเต็ม ที่เหลือลง dex แค่นั้นจบครับ นะ สายเนี่ยจบ <laughs> จริงๆครับ แค่นี้จบนะครับ ไป skill เลยนะครับ โคตรไวอะ <laughs> skill ก็อัพประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อัพประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อัพตามผมเลยนะ เป๊ะๆเลยนะครับ โอเค อ่า คลาสสามนะครับ จำเป็นเลยนะครับ คือ skill นี้นะครับ อัพไปแค่ห้าพอนะครับเพื่อนๆ อ่า เพราะว่า auto เราใช้แค่ skill เดียวนี้นะครับ แล้วก็ยิงปกติแค่นั้นครับ ไม่ต้องมี buff ไม่ต้องมีอะไรนะครับ มีแค่นี้จริงๆครับเพื่อนๆ นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงเด็กน้อยนะ <laughs> โอเค ลูกตื่นนะครับ พูดเสียงดังไปนะครับ อาจจะเสียงเบาลงนิดนึงนะครับ อัพต่อมาก็เป็น skill นี้นะครับ เอาไว้สักหนึ่งก็พอนะครับ ให้มาลงอันนี้ห้านะครับ อันนี้คือ skill heal ที่ผมใช้อะครับ ดีมากนะครับ เลือดจะเด้งเรื่อยๆนะครับ ยืนแบบ chill อะครับ ยืนแบบยืนเงาๆก็ได้นะครับ แล้วก็มาลงอันนี้สิบนะครับ แค่นั้น ผมเพิ่งเปลี่ยนมาได้แค่ยี่สิบสาม job เองนะครับ คลาสสามอะ skill ก็ยังอัพไม่ครบเท่าไหร่นะครับ รอให้มันเต็มสักเจ็ดสิบก่อนนะครับ มันถึงจะอัพครบเต็มแปดสิบอะ มันถึงจะแบบสุดอะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ rune S นะครับ rune S ของผม rune ผมยังหาไม่ได้นะครับ ใส่เท่าที่มีนะครับ อันนี้คือผมใส่มั่วนะ อันนี้คือไม่รู้มัน อันนี้คือไม่ต้องใส่นะครับ มันผมใส่มั่วเฉยๆนะครับ ใส่เอา stack เฉยๆนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นคินะครับเพื่อนๆ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ อ่า ที่จำเป็นพระเอกเราก็คือ skill นี้นะครับ หาแถวสามให้มันได้เยอะๆนะครับ แต่ผมดันไปหา <laughs> ดันไปหาแถวสามให้มันได้หน่อย <laughs> มันหาไม่ได้นะครับ หาแถวสามให้มันได้เยอะๆนะครับ จำเป็นมากนะครับ skill อันนี้ก็ฟื้นฟูนะครับ เป็น skill ฟื้นฟู ประมาณนั้นนะครับ อ่า จุดก็ประมาณนี้นะครับ โอเค rune นะครับเพื่อนๆ rune นี้ผมอัพมาจาก YouTube เลยนะครับ เอ้ย ผมอัพมา เออ อัพ ผมอัพมาจาก Google พูดผิดนะครับ ผม search เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์เข้าว่า rune rune ในเสกนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมก็ได้อัพตามใหม่ที่ผมขึ้นให้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นะ ถ้าผมมาอัพสดนี่ผมกลัวผมต้อง ผมกลัวผมลืมอะไรไปสักอย่างนะครับ กลัวแบบ กลัวลืมอะครับ ผมก็เลย อ่ะ ขึ้นอย่างนั้นเลยนะครับ อัพ อัพเองเลยนะครับ จะได้แบบไม่ต้อง ไม่ต้องตกตกตกพร่องนะครับ อ่ะ <laughs> ผมพูดอะไรเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงก็ใส่เป็นเบบี้น้อยของเรานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ นะ สวัสดีครับ